ผู้หญิงจะช่วยเหลือเธอ
เหรอ
แต่เธอก็ต้องสัญญากับหญิงก่อน ว่าถ้าช่วยแล้ว ต้องพาหญิง
ได้
บินขึ้นไปชมทิวทัศน์ข้างบนท้องฟ้าจะได้ไหม
ได้สิจ้าเออ ถามอะไรหน่อยได้ไหม
ถามอะไรเหรอ
ถามว่า
ถามว่าอะไร
เออ เออ มีไอ้นั่นยังอะ
โอ้ มีนันด้วย บ้า มี
มียัง
ศรรามก็ ถามได้ยังไงเขาก็มีแล้วสิ
มีแล้วเหรอ
มีแล้ว
แล้ว มีนานยังอะ มีนานยัง
ก็ มีตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ
โอ้ ทำไมมีเร็วจัง
อ้าว
นี่รู้หรือเปล่าว่าหมายความว่าอะไร นี่ถามหมายถึงว่ามีคนรู้ใจหรือมีคู่หมั้นแล้วหรือยัง
โธ่ ฉันก็นึกว่านั่น
มีเร็ว ทะลึ่งแน่ๆเลยเนี่ยอะไรบอกมาเลย
อะไร อ้าวก็เห็นทำอย่างเงี้ยก็นึกว่านิ้ว
แหมเราก็คิดไว้นั่นเลย
อะไร
นิ้วเหมือนกันเลย
นี่ เธอบินมาก็ถูกแล้วนะฉันเองเนี่ยเนื้อคู่ของเธอใส่สีเดียวกันด้วยนี่พระเอกนางเอก
บอกแล้วไงว่าผีเสื้อก็เลือกนะ
ไม่เราไม่ชอบหัวหน้านั่นอย่างเงี้ยลูกผัวไม่เคยตกถึงท้องนะจ๊ะศรราม เอาเปล่า
แต่ก็ดีนะมีรังให้เรานอนด้วย
ว้าผมเขา องค์หญิง
ไม่เอาจ้ะ
หม่อมฉันเสร็จแล้วนะไหมคะเสร็จแล้วก็เปรี้ยวปากเพคะ
เต็มที่เลย
ไปเลยจ้า
กลิ่นก็เปรี้ยว
ไหนแล้วปากดิ
สัญญาแล้วนะช่วยแล้วต้องพาขึ้นไปข้างบนท้องฟ้าเลยนะ
ได้สิจ้ะ สัญญานะ แต่ขอให้หายบาดเจ็บก่อนได้หรือเปล่า
ไหนเจ็บตรงไหนอยู่หรือเปล่า ปาก
ถึงเวลาจะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณเท่าฟ้า ถึงมีคู่แข่งก็รักคุณมากกว่า
ปากหวาน
เพราะศรัทธา ผมปรารถนา ตัวคุณ
เวลาจะบอกว่า รักจริง รักจริง รักจริงเทิดทู ใจ ได้ มอบใจ แอบ คุณ เด็ดเดียวคุณ คนเดียวไม่เกี่ยวข้องใคร
หนึ่ง แน่นอนเสียงนัก ผม รักคุณเกิดจากใจ
มีคุณแล้วไม่ขอ มีใหม่
ทุกใจ มอบให้เธอครอง
เวลา จะบอกว่า รักคุณ
จริงอ่ะ
รักคุณ
อีกรอบหนึ่ง
รักคุณให้สมบูรณ์
รอวันรวม หอเคียงห้อง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราสองรวมเป็นหนึ่ง รักซึ้ง ใจ
อย่าหลอกฉันนะ
กราบขอบคุณเจ้าภาพผู้ไปติดต่อครับคุณปริญญาคุณสมใจร่มโพ
ไม่หรอก
เฮ้ยเดี๋ยว
เจ้าของร้านช่างเก้าครับ
หอมก็ได้ไงเล่า
เราก็สูงกว่าแล้วหอม
ร้านตัดไม้ครับ
โตแล้วนะไม่ใช่เด็กๆเหมือนเมื่อก่อนมาหอมก็ได้ไง
ได้เลย ไม่ต้องโดดเหมือนเมื่อก่อนนี่ไง
เดี๋ยว โตก็มีพ่อมีแม่แล้ว
โหลดทดสอบ
ถึง เวลาจะบอกว่า รักคุณ
จริงอ่ะ
รักคุณ
อีกรอบนึง
รักคุณเท่า ฟ้า ถึงมีคู่แข่งก็รักคุณมากกว่า รักศรัทธา จึงปรารถนา ตัวคุณ
ถึงเวลาจะบอกว่า
เพลง
รักจริง
จริงนะ
รักจริง
อะไรนะ
รักจริงเทิดทูน ใจ กายมอบให้แอบอุ่น
จริงเหรอ
เพียงคุณคนเดียวไม่เกี่ยวข้องใคร
โอ๊ย หนึ่งแน่นอนเสียงนะ
ได้นะแตง
ฉัน รักคุณเกิดจากใจ
มีคุณแล้วไม่ขอมีใหม่
จริงนะ
เพราะใจ มอบให้เธอครอง
ถึงเวลา จะบอกว่า รักคุณ
จริงอ่ะ
รักคุณ
ขออีกรอบหนึ่ง
รักคุณให้สมปอง
รอวันรวมหอเคียงห้อง
ได้ไหมคะ
เราสอง รวมเป็นหนึ่งรักซึ้ง ใจ
พาขึ้นไปข้างบนเลยนะ
เอาศรรามรับรางวัลก่อนเดี๋ยวก็อุ้มนางครับนี่ครับ
อ๋อมีแฟนแล้ว
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลมาทุกคืน กราบขอบคุณนะครับ
พาเข้าไปข้างบนท้องฟ้าเลยนะ
นี่ครับเมื่อก่อนนางเอกอุ้มพระเอกตอนนี้พระเอกอุ้มนางเอกไหวแล้วนะครับ